จากมาดริดไป Sevilla วันนี้เรานั่งรถไฟค่ะ ได้ที่นั่งที่มีโต๊ะด้วย สะดวกสบายมากเลยค่ะ เมื่อถึงเมือง Sevilla สถานที่แรกที่ไม่ควรพลาด คือมหาวิหารแห่ง Sevilla ค่ะ และการขึ้นไปเยี่ยมชมหอระฆังกิราดาก็เป็นอีกไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะสูงร้อยกว่าเมตร เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ สำหรับมื้อกลางวันมื้อแรกในเมือง Sevilla ก็ขอกินหรูหน่อยนะคะ ร้านมิชลินสตาร์ค่ะ ปิดท้ายวันนี้สิ่งที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาถึงเมือง Sevilla ก็คือการชมระบำสเปน หรือระบำฟลามิงโก้ค่ะ
You're my dream, my sweetest high. Each moment we create.
กำลังจะไป Sevilla อันนี้เป็นที่นั่งเราสองคน และก็นู่นอีกสองคน
นั่งหันหลัง ได้หลับแน่เลย
เออ ที่นั่งเราเป็นแบบนี้ เป็นแบบนั่งประจันหน้ากัน แต่ไม่รู้ใครมา
ไม่รู้ใครจะขึ้นมานั่ง
เออ สถานีรถไฟที่เรามาถึงคือ Sevilla ซานตาจูสตา กำลังจะเดินไปโรงแรม เมือง Sevilla เป็นศูนย์กลางทางการเงิน วัฒนธรรมและศิลปะของภาคใต้ของประเทศสเปน และยังเป็นเมืองหลักของแคว้นปกครองตนเอง อันดาลูเซีย และจังหวัด Sevilla อีกด้วย มีแม่น้ำกัวดาลกิบีไหลผ่าน ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรไอบีเรีย
เดินหาที่พัก ยังไม่ถึงโรงแรม แต่ก็เจอสถาปัตยกรรมสวยๆระหว่างทาง
เก็บของเข้าที่พักเรียบร้อย เราก็ออกมาจองรถเช่า เพื่อจะไปเที่ยวที่เมืองคอร์โดบาในเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปเที่ยววันนี้ก็คือ มหาวิหาร Sevilla ค่ะ พวกเราใช้บริการแท็กซี่ และพวกเราก็ตื่นเต้นมากกับการขับรถเข้าตรอกซอกซอยเล็กๆ ของโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ
รถเขาก็ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย
จริงด้วย
อุ้ย แทบจะชิดกระจกมองข้างเลยอะ
นี่มันถนนแถวรัชดานี่หว่า
ยอดอะ
รถแต่ละคันก็ไม่เล็กเลยนะเนี่ย
โอ้โหเข้าตามซอกตามซอย
นี่ถนนแถวรัชดา
โอ้โห
ซอยแถวรัชดาเข้าเข้าได้นะถอยไม่ได้เลยนะ
ถอยไม่ได้
และแท็กซี่ก็พาเราโผล่มาถึงตรงหน้ามหาวิหารเลยค่ะ
เข้าได้อย่างเดียว ไงล่ะ นี่แท็กซี่ ป้าไปถ่ายรูปก่อน แม่เจ้า ไม่เคย ไม่เคยรู้สึกว่าวันนี้กิตติมศักดิ์เท่านี้มาก่อน ลงรถมาถึงเลย เสียตังค์ไหม เสียตังค์ไหม
เดิมทีสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของมัสยิดขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง เมื่อครั้งจักรวรรดิอัลโมฮัดปกครอง ไม่เพียงแต่ Sevilla เท่านั้น แต่ยังปกครองทั้งสเปนด้วยค่ะ
มันทำไมมันชี้ไปทางนู้นน่ะ เฮ้ย ตึกนี้สวย
หลังจากที่คริสเตียนชาวสเปน ภายใต้การนำของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่ สาม เข้ายึดครอง Sevilla ในปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด มัสยิดแห่งนี้จึงถูกใช้เป็นอาสนวิหาร และภายในก็ค่อยๆเปลี่ยนไปตามบทบาทใหม่ เมื่อ Sevilla มีความสำคัญมากขึ้น ชาวสเปนจึงตัดสินใจว่าต้องการสร้างโบสถ์ขนาดใหญ่ที่เหมาะสม เพื่อสะท้อนถึงสถานะของเมือง ในฐานะศูนย์กลางการค้าที่มั่งคั่งค่ะ
อ่ะ ตามไปตามไป
การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสาม บนฐานรากสี่เหลี่ยมของมัสยิดเดิม
สวย
และโครงสร้างใช้เวลากว่าหนึ่งศตวรรษจึงจะแล้วเสร็จ
แต่ละที่ก็ไม่เหมือน
โดยแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันห้าร้อยหก ค่ะ เมื่อสร้างอาสนวิหารขึ้น ก็ได้มีการเพิ่มระฆังเข้ากับหออาซานเดิม พร้อมกับสัญลักษณ์คริสเตียนรูปไม้กางเขน
อย่าทำเกงหลุดแล้วกัน เกาะได้แต่อย่าทำหลุด
ทำให้หออาซานเปลี่ยนเป็นหอระฆังที่เรียกว่า กีราลดา หอระฆังสร้างเสร็จในปีหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ถ้าทำพื้นเป็นทางลาดนี่ขึ้นก็ง่ายหน่อย ถ้าเป็นบันไดคงเหนื่อย มีน้ำ เอาน้ำเปล่า โอ้ย นี่คือบนหอคอย ถ่ายไปเลยถ่ายได้ เออ ว้าว So big อ่ะ
ภายในมหาวิหารมีผลงานศิลปะในรูปแบบจิตรกรรม ประติมากรรม และงานแกะสลักไม้ รวมถึงสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างสไตล์โกธิก เรอเนซองส์ บาโรก และโปรตุเกส นอกจากนี้อาสนวิหารยังมีหลุมฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักสำรวจในศตวรรษที่ สิบเก้า ด้วยค่ะ
อืม อ๋อ โอ้อันนี้แท่นพิธีสวยๆ ห้ามแล้วห้ามเข้าแล้ว อืม ต้องถ่ายตรงกลาง เออ อืม
นี่คือหลุมฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่ะ หลุมฝังศพนี้ถูกค้ำไว้ด้วยรูปปั้นสัญลักษณ์สี่องค์ ซึ่งเป็นตัวแทนของแคว้น คาสติล นาวาโร เลออน และอารากอนค่ะ ได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน เราเดินจากวิหารมาเจอร้านนี้ เห็นว่าน่านั่งบรรยากาศดี ก็เลยแวะค่ะ
ถ่ายหน้าฉันหน่อยสิ สิในวิดีโอถ่ายร้านคนสิ เรากินร้านหรูผู้ตายแล้วเจ๊ก็โผล่มาดู
คุณลุงบริกรคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองแล้วก็ชอบเล่นกับลูกค้า
คุณลุง คุณลุง Thank you.
เครื่องดื่มที่ต้องลิ้มลองเมื่อมาถึงสเปนก็คือแซงเกรีย ซึ่งเป็นส่วนผสมของไวน์และผลไม้ ส่วนอาหารก็คือข้าวผัดสเปนหรือปาเอย่า ซึ่งถือเป็นอาหารประจำชาติเลยค่ะ
ถ่ายรูปทันเหรอ ใจนะสะพานอยู่ตรงนี้นะ อันนี้นะ แต่ไม่ได้แปลนใหญ่เนาะ
เราเดินเที่ยวชมตามตรอกซอกซอยในเมือง Sevilla ไปเรื่อยๆ จนถึงค่ำค่ะ
บรรยากาศต่างจากมาดริดอะ
อืม อืม ร้านนี้ นั่นน่ะไอ้สะพานที่เราเห็น
ที่เราเห็นจากที่นู่น เห็นจากโบสถ์อะ ตึกใหม่ของเขา ตึกใหม่ของเมืองเขาอะ มีเดย์อยู่ตึกเดียวอะ
เราจะมาดูระบำฟลามิงโกกันที่นี่นะคะ เที่ยวสามทุ่มครึ่ง แต่ตอนเรามาถึงนี่ประมาณสองทุ่มครึ่ง เราเดินกันมาจากร้านอาหารที่หน้าโบสถ์ Sevilla โรงละครที่เรามาดูฟลามิงโก บรรยากาศตอนที่นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามา พวกนี้เขามาเป็นทัวร์ book จองมาแล้ว เรานั่งข้างบนเพราะว่าเราไม่ได้จอง เรานั่งแถวบน ข้างล่าง
ไม่หลอกเลย
อยากเกือบตก
หลังจากจบการแสดงเราก็ออกมาถ่ายรูปกับนักแสดง แล้วก็นั่งรถกลับที่พักค่ะ พรุ่งนี้เราต้องออกไปเมืองคอร์โดบาแต่เช้าตรู่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ